อินซ์แนะหงส์ซื้ออูปาเมกาโน่ตลาดหน้าหนาวดีกว่าไหม ลิเวอร์พูลลุ้นเคียซ่าคืนสนามอาเน่อัปเดตแข้งเจ็บเตรียมเคลียร์ซาร่านะ เปิดชื่อห้าทีมยื่นซิลซาร่าสื่อเผยเจ้าตัวอาจจะยอมขอโทษสล็อตก็เป็นได้ ไม่เสียห้องแต่งตัวแน่นอนเมื่อทางด้านของทางฝั่งแข้งลิเวอร์พูลยังคงหนุนอาร์เน่สล็อตคุมทัพแม้จะขัดแข้งขัดขาซาร่าก็ตามที
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยพออินส์อดีตกองกลางลิเวอร์พูลและทีมเก่าคว้าตัวดาโยโอเบเมกาโนกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกเสริมเกมรับช่วงตลาดเดือนมกราคมสัญญาของเซนเตอร์ทีมชาติฝรั่งเศสกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์แม้ว่าจะมีการเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่แต่จนถึงตอนนี้แล้วยังคงไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้นเลยและด้วยข่าวลือเรื่องของอนาคตที่ไม่แน่นอนทางอินช์แนะหงแดงใช้โอกาสนี้ยื่นข้อเสนอคว้าตัวเขาไปร่วมทีมตลาดหน้าหนาวเปิดทำการดีกว่าไหมถ้าลิเวอร์พูลกำลังมองหาเซนเตอร์คนใหม่ในช่วงเดือนมกราคมดาโยโอเบเมกาโนของบาเยิร์นมิวนิกคือกองหลังที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากอินช์ก็ได้กล่าวผมอยากจะเห็นเขามาที่แอนฟิลด์และผมคิดว่าเขานั้นจะทำผลงานได้ดีมากให้กับลิเวอร์พูลในการช่วยทีมประคับประคองสถานการณ์ในปัจจุบันเมื่อคุณมองเกมรับของหงส์แดงลิเวอร์พูลพวกเขานั้นดูเหมือนจะขาดผู้เล่นที่คุณภาพและก็ตัวสำรองพวกเขาปล่อยจาเรลคอนซ่าไปในขณะที่โจโกเมสดูเหมือนว่าจะเข้าๆออกๆในทีมนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีเซนเตอร์เพียงแค่สองคนดังนั้นโอปาเมกาโนเองนั้นจึงเป็นตัวเลือกที่ผมจะดึงเข้ามาช่วยทีมในครั้งนี้อย่างแน่นอน อาร์เน่สล็อตเผยเคียซ่าหายพร้อมที่จะช่วยหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดรังรับไบรตันแต่ว่ากักโปกับเอนโดยังคงเดี้ยงต่อพร้อมกับเตรียมนั่งคุยกับสโมอนาคตกับโมซาลาห์หลังเจ้าตัวนั้นวิจารณ์ทีมก่อนหน้านี้แฟนบอลลิเวอร์พูลลุ้นระทึกเมื่อบอสอาร์เน่ยังคงเตรียมนั่งคุยเคลียร์บอลกับโมซาลาห์พร้อมเปิดเผยโคดี้กักโปและก็วาตารุเอนโดอาจจะพลาดไบรตันในวันเสาร์นี้ก็เป็นได้ โดยอาร์เน่สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยืนยันแล้วว่าเฟเดริโกเคียซ่าปีกชาวอิตาเลียนหายป่วยแล้วและน่าจะพร้อมกลับมาช่วยทีมนัดเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ส่วนโคดี้กักโปกองหน้าชาวดัชและก็วาตารุเอนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นยังคงต้องพักต่อทำให้หมดสิทธิ์ลงเจอกับไบรตันหลังมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อขาและก็ข้อเท้าตามลำดับสล็อตเองได้เปิดเผยการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคมในครั้งนี้บอกว่าเคียซ่านั้นจะลงซ้อมในวันนี้ผมคิดว่าเขาพร้อมที่จะลงเล่นส่วนเอนโดและก็กักโปจะต้องใช้เวลาอีกโคดี้มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อส่วนวาตาเจ็บที่ข้อเท้าพร้อมกันนี้สล็อตยังกล่าวถึง Mohamed Salah ปีกอียิปต์ที่วิจารณ์สโมสรและกุนซือหน้าของฝั่งจนโดนตัดชื่อออกจากทางทีมนัดบุกไปชนะอินเตอร์มิลานหนึ่งต่อศูนย์บอกว่าผมจะคุยกับโมซาลาห์ในวันนี้ผลลัพธ์จากการคุยนั้นจะเป็นตัวตัดสินทันที เดลิเมลสื่อยักษ์ใหญ่ของเมืองผู้ดีระบุถึงมี ห้า สโมสรจากต่างแดนติดต่อขอคว้าตัว Mohamed Salah ในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้ว แต่เชื่อดาวยิงลิเวอร์พูลจอจะถกกับอาร์เน่สล็อตก่อนเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ โดยมีแนวโน้มอาจจะยอมขอโทษผู้จัดการทีมก็เป็นได้ สื่อเจ้าดังกล่าวเปิดเผยว่าจำนวนนี้ประกอบไปด้วย สาม ทีมจากซาอุดิอาระเบีย คืออันทีรัน อันกาเซีย และก็ดีโอม รวมทั้งอีก สอง ทีมจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์คือซานดิเอโกและก็ชิคาโกไฟ อย่างไรก็ตามเมลเองก็เสริมบอกว่ามีแนวโน้มว่าซาลาห์กับสล็อตจะจับเข่าคุยกันในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า หลังสโมสรบุกไปสยบอินเตอร์มิลาน หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จโดยไม่มีสตาร์ทีมชาติอียิปต์ซึ่งก็ถูกกาชื่อทิ้ง และก็จะทำให้เกมพรีเมียร์ลีกนัดต้อนรับไบรตันเสาร์นี้เป็นเกมสุดท้ายของพ่อค้าแข้งในวัย สามสิบสาม ปี ก่อนที่เขาจะผละไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นท่ามกลางกระแสข่าวลืออาจจะได้ย้ายออกจากหน้าของทีมแอนฟิลด์ในช่วงเดือนมกราคม ต่อการถกเครียดนะฮะกับกุนซือชาวเมืองทิวลิปเอง เมลระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่ซาลาห์นั้นจะยอมก่อรับก่อความผิดพลาด และก็เป็นฝ่ายขอโทษสล็อตเพื่อที่จะได้กลับไปสู่ทีมที่มีส่วนร่วมในเกมบู๊กับนกนางนวล เนื่องจากว่าเจ้าตัวเปิดเผยกับสื่อว่าพ่อและก็แม่ของเขาจะเดินทางมาดูเกมนี้ก่อนที่เขาจะผละไปเล่นในทีมกับมามี่แทน นอกจากนี้แล้วลิเวอร์พูลไม่มีแผนขายซาลาห์เช่นกัน ขณะที่นักเตะไม่ได้แจ้งขอย้ายสโมสรหลังเปิดปากแสดงความไม่พอใจต่อการจัดทีมของสล็อตหลังเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์ที่บุกไปเสมอกับทางด้านของลีด สามต่อสาม ดังจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้แชมป์พรีเมียร์ลีกเคยเมินข้อเสนอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์จากอันอันติอัชมาแล้ว ก่อนที่จะต่อสัญญาให้กับสตาร์ดัง สอง ปี ภายใต้ค่าแรงสัปดาห์ละประมาณ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สื่อรายงานข่าวบอกว่าอาร์เน่ สล็อตยังคงได้รับการสนับสนุนจากนักเตะส่วนใหญ่ของลิเวอร์พูลพร้อมชี้แผนการเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง แบบไดมอนด์ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โดยอาร์เน่ สล็อตกำลังตกเป็นประเด็นว่าจะสูญเสียห้องแต่งตัวหรือไม่ หลังมีปัญหาขัดแย้งกับ Mohamed Salah แข้งคนสำคัญของทีม โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งทว่าล่าสุดนั้นเดลี่เมลระบุเลยนะว่าอาร์เน่ สล็อตยังคงได้รับการสนับสนุนจากผู้เล่นส่วนใหญ่ของลิเวอร์พูลแม้จะมีปมดราม่ากับซาลาห์สิ่งนี้เองจะได้รับการพิสูจน์แล้วในสนามซานซีโร่วันอังคารเกมที่จะบุกชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่งต่อศูนย์ โดยชัยชนะที่สำคัญซึ่งก็มีอาร์เน่เป็นหัวใจสำคัญ แผนการเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง ไดมอนด์ที่อาร์เน่นำมาใช้ช่วงหลังเกมการตอบรับได้เป็นอย่างดี นักเตะระบุว่าเชื่อว่าจะดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของแข้งดาวเด่นหลายคนออกมา และก็ยังคงช่วยนักเตะอาวุโส ได้ลงเล่นในทีมตัวจริงมากที่สุดเท่าที่สามารถจะเป็นไปได้ส่วนบอร์ดบริหารของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ยังคงสนับสนุนกุนซือในวัย สิบเจ็ด ปีเช่นกันโดยการตัดสินใจไม่ส่งคาซาร่าเนี่ยลงสนามในเกมกับอินเตอร์นั้นเป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างผู้บริหารและก็อาเน่ฐานะเฮดโค้ชโดยเขาได้รับความไว้วางใจให้ตัดสินใจเช่นนี้นั่นเองนะ หาเรื่องยังไงระบบกองกลางไดมอนด์หรือว่า สี่ สาม หนึ่ง สอง ของลิเวอร์พูลทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมกับอินเตอร์มิลานและมันก็สร้างประโยชน์ได้อย่างมากมายกับ Mohamed Salah หากว่าอาร์เน่ สล็อตยังคงยึดแท็กติกนี้ต่อไป อนาคตอันใกล้นี้แม้จะมีการเซ็นสัญญากับสองกองหน้าอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักและก็อูโกเอกิติเก้ช่วงซัมเมอร์แต่แผนการเล่นไม่ใช่การส่งทั้งคู่ลงสนามพร้อมกันที่ผ่านมาพวกเขามีโอกาสได้ลงตัวจริงพร้อมกันเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นคือแมตช์ที่หงส์แดงลิเวอร์พูลบุกถลุงไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป ห้าต่อหนึ่ง ก่อนหน้าเกมเยือนถิ่นจูเซเป้เมลซาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยหนึ่งในลักษณะเด่นของฤดูกาลนี้สำหรับเดอะเรชคือการเปลี่ยนระบบจาก สี่ สาม สาม ที่ใช้เมื่อช่วงซีซั่นที่แล้วมาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง การปรับระบบดังกล่าวนั้นมักจะทำให้ทีมเปิดพื้นที่และก็ถูกเจาะได้ง่ายขึ้นซึ่งบรรดากุนซือคู่แข่งเองก็ออกมาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เช่นกันอย่างไรก็ตามในเกมกับอินเตอร์มิลานจะเห็นได้เลยนะว่าลิเวอร์พูลเล่นได้อย่างแข็งแกร่งและคู่แข่งก็แทบจะไม่สามารถเจาะเข้าเป้าตรงกลางได้ง่ายๆซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าแท็กติกใหม่ของอาเน่อาจจะไปได้สวยและมันจะดีมากแค่ไหนหากว่าระบบกองกลางของไดมอนด์นั้นจะอของโมซาลาห์อยู่ด้วยเรื่องกันที่หนึ่งกันก่อนกันด้วยกันบทบาทของซาร่าที่ตอนไม่มีบอลส่วนหนึ่งของเหตุผลที่ซาร่าถูกดรอปมาจากความตั้งใจของโค้ชอาเน่ที่ต้องการหยุดการเสียประตูอย่างต่อเนื่องของทีมแม้ว่าฟอร์มของหงส์แดงจะไม่ได้ความผิดของดาวเตะชาวอียิปต์เพียงแค่คนเดียวแต่การใช้โดมินิค โซบ็อกสไลด์เล่นทางขวากลับช่วยทำให้ทีมมีความเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามการใช้กัปตันทีมชาติฮังการีเป็นตัวริมเส้นไม่น่าจะเป็นทางออกในระยะยาวเพราะลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องใช้พลังการจบสกอร์ของผู้เล่นแนวรุกโดยเฉพาะซาร่าตลอดทั้งซีซั่น ในเกมพบกับทางของลีดส์ยูไนเต็ดและก็อินเตอร์มิลานนั้นนายใหญ่ชาวดัตช์เลือกใช้ระบบกองกลางไดมอนด์ซึ่งหมายความว่าไม่มีปีกอาชีพอยู่ในสนามเลยฉะนั้นในจังหวะที่ไม่มีบอลบรรดากองหน้าไม่จำเป็นต้องถอยลงมาลึกมากมายนักแต่ว่าเน้นการไล่บีบเพรสสูงในพื้นที่แดนบนของสนามซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นประโยชน์กับซาร่าในครั้งนี้ก็เป็นได้แม้บังโมจะวิ่งรวมแล้วต่อ เก้าสิบ นาทีในเกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มากกว่าช่วงซีซั่นที่แล้วแต่ว่าสตาร์หมายเลข สิบเอ็ด เองนั้นยังคงถูกวิจารณ์ว่าไม่ค่อยจะได้ลงมาช่วยเกมรับดังนั้นหากว่าเขาถูกใช้งานฐานะที่เป็นเบอร์หนึ่งฐานะหนึ่งในกองหน้าคู่ลิเวอร์พูลก็ยังคงสามารถจะใช้ประโยชน์จากพลังการวิ่งอันไม่รู้จักหมดของเขาในครั้งนี้ได้ ต่อมาข้อที่สองซาร่าเองสามารถเล่นหน้าคู่ได้ไหม การให้ซาร่าเป็นหนึ่งในกองหน้าคู่ก็อาจจะเข้ากับสไตล์ของเขาในจังหวะที่ทีมครองบอลเช่นกัน แน่นอนว่าเขาแข้งวัยสามปีรายนี้ได้ไม่ได้คุ้นเคยกับนักเตะกับการเล่นเป็นหน้าเป้าแต่รูปแบบการเล่นของเอกิติเก้และก็อิซักเปิดโอกาสให้กองหน้าทั้งสองสามารถฉีกออกไปเล่นเป็นวงกว้างได้และในความเป็นตัวจริงแล้วมันจะเป็นสิ่งจำเป็นด้วยซ้ำไปโดยปกติแล้วจังหวะบุกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาจะมีหนึ่งในกองหน้าที่ทางออกมาไปริมเส้นเพื่อที่จะช่วยฟูลแบ็กขณะที่อีกคนยืนประคองตำแหน่งเพื่อจะเป็นเป้าหมายในการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษแมตช์ที่พบกับพนักของบรีจะเห็นได้เลยนะว่าโคดี้กักโปใช้เวลาทางฝั่งซ้ายมากซะจนทำให้รูปแบบการเล่นแทบจะดูไม่ออกว่าจะเป็นในระบบ สี่ สอง หรือว่า สี่ สาม หนึ่ง สอง ตามที่อาเน่อธิบายไว้เมื่ออยู่ในจังหวะที่ไม่มีบอลนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ